นานานา
สวัสดีครับ ผมภารโรง
แล้วผมแผ่นฟ้าร่วมดำเนินรายการ
พันธกิจครอบครัวร่มเย็นจะมีคนเห็นแต่แสงสว่าง ทางนำเราเดินร่วมกันทางเดียวเท่านั้นนำโดยพระเยซู แต่ละคนเดินทางไกลไม่เท่ากัน แตกต่างกันโดยวัยและหน้าตา
ขณะนี้ท่านกำลังเข้าสู่
แต่ในใจเรามีเป้าหมายเดียวกัน
รายการธารพระพร 365 วันแห่งชีวิต
นั่นคือทำตามพระมหาบัญชา ขยายเขตแดนให้กว้างไกล ถวาย
ธารน้ำไหลริน สู่ลำธารใสสะอาด
องค์
ในพระธรรมสดุดีบทที่ 1 ข้อที่ 3 เขาปลูกต้นไม้ไว้ริมธารน้ำ ใบไม่เหี่ยวแห้ง ออกผลตามฤดูกาล เพราะการนั้นเป็นมาจากพระเจ้า
ด้วยใจสามัคคีประกาศขยายเขตแดนให้กว้างไกล พันธกิจครอบครัวร่มเย็นจะมีคนเห็น
วันนี้เรามาฟังอาจารย์วีรชัยผู้รับใช้ของพระเจ้าแห่งคริสตจักรร่มเย็นพัฒนาการกรุงเทพ
เราเดินร่วม
17 แบ่งปันในหัวข้อ
เท่านั้น
ทำทุกสิ่งได้
พระเยซู
จากพระธรรมฟิลิปปีในบทที่ 4 ข้อ 13 ข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้ โดยพระองค์ผู้ประทานกำลังแก่ข้าพเจ้า นี่ในฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 13 บันทึกไว้เช่นนั้น เรามาฟังดูว่าวันนี้ พระพรนั้นคืออะไรในความเข้าใจและกลับไปใคร่ครวญและขัดเกลาชีวิตเราซะ ให้เรามีความมั่นใจและพลังที่จะเกิดขึ้นจากภายในของเราในโลกฝ่ายจิตวิญญาณ ผู้ที่ศึกษาชีวิตและการงานของอาจารย์เปาโล คนธรรมดาอย่างเราคิดไม่ออกว่าท่านมีความอึดอดทนต่อความยากลำบากทั้งกายและใจมากขนาดนี้ได้อย่างไร ท่านต้องอดทนอดกลั้น อดอยาก ต่อเหตุการณ์อันเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับท่าน เพราะการถวายตัวรับใช้พระเจ้า มีบางคนในทีมงานของท่านทนไม่ไหว และทิ้งท่านไป ถึงแม้จะท้อเป็นบางครั้งแต่ท่านไม่ถอย ผมรู้จักคน3ประเภท ประเภทที่1ประเภทแรก ชอบสร้างปัญหา ประเภทที่2หนีปัญหา และประเภทที่3สู้ปัญหา บุคคล2ประเภทแรกคงหาได้ไม่ยาก แต่บุคคลประเภทที่3ซึ่งพร้อมจะเผชิญหน้ากับทุกปัญหามีน้อย บุคคลเหล่านี้จะนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จในชีวิต อาจารย์เปาโลมีความพิเศษอะไรหรือพูดเหมือนคนอวดเก่งว่า ข้าพเจ้าสามารถทำทุกสิ่งได้ ท่านไม่ได้พูดพล่อยๆหรือพูดลอยๆ หรือพูดตามหลักการ แต่ท่านพูดเพราะชีวิตของท่าน ถูกผูกติดในการต่อสู้กับปัญหามาโดยตลอด ขณะที่พูดอยู่นั้นท่านกำลังอยู่ในปัญหาอันหนักหน่วง อาจารย์เปาโลกล่าวว่า ข้าพเจ้าผจญได้ทุกสิ่ง โดยพระเยซูผู้ประทานกำลังแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าทำได้ทุกสิ่งโดยพระเยซูผู้ประทานกำลังแก่ข้าพเจ้า พระคุณของพระเจ้ามีพอสำหรับทุกคนที่มีความไว้วางใจในพระองค์ พระเจ้าจะไม่พาเราไปที่ยากเหลือกำลังของเรา แล้วทิ้งให้เราสู้ปัญหาโดยลำพัง พระองค์จะพาเราไปในที่ยากเพื่อเราจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ได้รู้จักฤทธิ์อำนาจอันไม่จำกัดของพระองค์ จงพูดกับตัวเอง พูดดังๆพูดบ่อยๆ ข้าพเจ้าสู้ได้ข้าพเจ้าทำได้เพราะพระเยซูคริสต์สถิตอยู่ในข้าพเจ้า ครับวันนี้ผมตาตาพันโลงกับแผ่นฟ้าก็ดำเนินรายการมาถึงท้ายรายการวันนี้ก็อยากให้ท่านรู้ว่าในชีวิตของท่านภายในของท่านมีพลังอันยิ่งใหญ่ที่มาจากพระเยซูคริสต์พระเจ้าของเรา ทำได้ทุกสิ่ง จงนำพระคำในพระธรรมฮีบรูนี้ ในฟิลิปปีบทที่4ข้อ13ไปใคร่ครวญนะครับข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ประทานกำลังแก่ข้าพเจ้าครับท้ายรายการฟังหนึ่งเพลงแล้วเราจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ Please like, share and subscribe.
คนที่บังเกิดใหม่ เขาจะกระหายพระองค์ คงไม่ต้องใช้กำลัง เพื่อจะฉุดเขาไปเพราะเขาได้ซึ้งถึงพระคุณของพระเจ้า เมื่อเขาเปิดให้พระวิญญาณครอบครองใจ ใครที่บังเกิดใหม่ เขาจะอยากรับใช้ ตามองค์พระเยซู พระผู้ไทยให้รอดกระตือรือร้นอยากรู้นามพระทัยพระเยซูจะไม่อยู่เฉยเมื่อถูกเราภายในใจโดยพระเจ้า พระเจ้าปรารถนาให้เราพบพระองค์ จงค้นและเคาะสอบหาจะได้เจอชีวิตเปลี่ยนได้โยสัมผัสถึงพระคุณ จึงบังเกิดใหม่ด้วยฤทธิ์พระวิญญาณ คนที่บังเกิดใหม่ เขาจะกระหายพระองค์ คงไม่ต้องใช้กำลัง เพื่อจะฉุดเขาไปเพราะเขาได้ซึ้งถึงพระคุณของพระเจ้า เมื่อเขาเปิดให้พระวิญญาณครอบครองใจ ใครที่บังเกิดใหม่ เขาจะอยากรับใช้ ตามองค์พระเยซู พระผู้ไถ่ให้รอดกระตือรือร้นอยากรู้นามพระทัยพระเยซู จะไม่อยู่เฉยเมื่อถูกเราภายในใจโดยพระเจ้า พระเจ้าปรารถนาให้เราพบพระองค์ จงค้นและเคาะสอบหาจะได้เจอชีวิตเปลี่ยนได้โดยสัมผัสถึงพระคุณ จึงบังเกิดใหม่ด้วยฤทธิ์พระวิญญาณพระเจ้าปรารถนาให้เราพบพระองค์ จงค้นและเคาะสอบหาจะได้เจอชีวิตเปลี่ยนได้โดยสัมผัสถึงพระคุณ จึงบังเกิดใหม่ด้วยฤทธิ์พระวิญญาณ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 